สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาวฝากของดีทนสิทธิ์นะครับ พอดีก็ลูกค้าขอดูตะปูสังขวานอนนะฮะ ก็เลยนำออกมาให้ดู พอดีเราได้มาใหม่นะครับนี่ สดๆครับได้มาเมื่อคืนนะครับนี่ดู นะฮะนี่ สดไม่สดดูได้เลย ผูกเส้นใหญ่นะครับ แน่นเลยดูเนื้อเขาเนี่ย ดูครับผูกจริงไหมดูได้เลยเห็นไหมฮะประสานกันเลยเนาะ นะครับนี่ให้ดูเลย เดี๋ยวซูมเข้าไปนิดนึงนะ เพื่อให้เห็นชัดๆนี่ เส้นใหญ่นะครับ ดู ถึงเป็นวงใหญ่แต่ว่าแน่นนะ วงใหญ่แต่แน่นนะครับ ดู ขนาดวงฝ่ามือผมอะฝ่ามือผู้ชายก็คิดเอาฮะว่าใหญ่แค่ไหน นะครับนี่ ดูได้เลยนี่เห็นไหมฮะเนี่ยดูตรงนี้ว่าแน่นไม่แน่นของแท้ไม่แท้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยร่องที่เขาประกบกันเนี่ย นะครับ ถ้าของคนผูกเองจะไม่ใช่อย่างนี้เห็นไหมฮะเนี่ย คือเนี่ยของแท้เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม นะฮะรอยจีบเห็นไหมคุณเห็นไหมตอนโค้งงอเห็นไหมครับเนี่ย รอยจีบนะ คือเขาจะไม่หักศอกอะธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับเนี่ย เถาวัลย์ผูกเป็นของดีของทนสิทธิ์ที่เสาะหายากมากนะครับ กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะฮะ เราก็พยายามเสาะหากันเรื่อยไปเนี่ยเส้นเล็กเราก็มีนะครับเนี่ย ประคำไม้กาฝากเราก็ยังมีนะครับเนี่ย เกี้ยวหมู นะครับ เกี้ยวของงาเราก็มีนะฮะ นี่เถาวัลย์ผูกนะครับ อันนี้เก้าไม้มงคลชุดเล็กเราก็ยังมีอยู่หนึ่งชุดนะครับ ชอบสนใจก็ทักกันได้ ถ้าเห็นใน YouTube ก็ เพิ่มเพื่อนนะครับ จิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับ ทางเฟซทางแชทก็ได้สะดวกช่องทางไหน หรือว่าในไลน์ก็ ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะฮะ 061-918-5753 นะครับ 061-918-5753 เนี่ยกำลังจะลงพระต่อฮะ อันนี้หลวงปู่ทวดวัดสะบ้าย้อยนะครับ เซินเจิ้นหรือรุ่นเครื่องบินตกนะครับนี่มีอยู่หนึ่งองค์แล้วนะครับ ก็เข้าเถาวัลย์ต่อ ใครชอบสนใจก็ทักกันได้นะฮะนี่สดๆครับ รับรองว่าเส้นใหญ่ นี่เห็นไหมฮะเนี่ย การผูกของเขาแน่นตึบนะครับ เดี๋ยวมีภาพนิ่งลงด้วยนะครับ ก็เห็นชอบทักได้นะครับ เส้นใหญ่ก็มีราคานิดนึง แต่ก็ไม่ได้แพงจนแบบว่าลูกค้าเอื้อมกันไม่ถึงนะครับนี่บ่วงนายพรานหรือบ่วงนาคบาทก็มีนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ดูเขาผูกพันแน่นเลย เห็นไหมฮะนี่ เนื้อประสานกันแล้วด้วยนะฮะบางช่วงนะ แต่ยังไม่หลุดแน่นอนรับรอง เส้นใหญ่ๆนะครับเนี่ย ดูได้เลย นะฮะเรามีหลายแบบนะครับ สินค้าเรามีหลายแบบ ก็ ชอบแบบไหนก็ทักกันมานะครับ รับรองไม่หลุดไม่คายฮะเนี่ยดูเขาพันเนี่ย ดูเขารัดเนี่ย ย้ำอีกทีนะครับ 061-918-5753 เบอร์โทรนะครับ เพิ่มเพื่อนในไลน์ได้นะฮะ เล็กๆเราก็มีนะครับนี่จะเล็กจะใหญ่เรามีหมดนะครับธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันรูปทรงคล้ายวงแบบนี้นะครับเนี่ยเขาผูกแน่นเลยเห็นไหมเนี่ยแกะไม่ออกนะครับคุณเห็นอย่างเงี้ยนะฮะ นี่แล้วกล้าเลย ขออนุญาตนะครับ แน่นโป๊กครับแข็งปัก นะครับเนี่ย รับรองจิรโรจน์ชื่อนี้นะครับไม่ทำให้ผิดหวัง ไม้มงคลไม้กาฝากต่างๆเราก็มีนะครับ สอบถามกันได้นะฮะช่วงปีใหม่ หาสิ่งดีๆนะครับ หนุนดวงเสริมดวงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แจ้งให้ทราบก่อนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ ท่านที่ไม่เชื่อก็ คือยังไงให้ใช้วิจารณญาณดีกว่านะครับนี่ ผูกพันฮะเนี่ยเป็นเหมือนยันอักขระเลยดูดิเห็นไหมเหมือนไหมครับเนี่ย เหมือนไหมเนี่ย <laughs> เหมือนนะผมว่า นะครับเนี่ยชอบก็ทักกันได้นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาตลอดนะฮะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับขอบคุณลูกค้าเก่าอย่างมากที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ นี่ ด้วยดีเสมอมานะครับผิดพลาดประการใดในปีใหม่นี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเป็นคนพูดตรงๆ ซื้อขายผมง่ายๆลดให้ได้เราก็ลดให้นะครับ โอเคขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ชอบทักกันมาโอเคขอบคุณมากครับ ย้ำอีกทีกันลืมนะครับเหนียวไว้ก่อน 061-918-5753 นี่คือเบอร์โทรสายตรงหรือเพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับ โอเค ขอบคุณครับ